นี้ผม โป๊เหล็กนะครับ โป๊รองพื้นโป๊เหล็ก เดี๋ยวขัดเบาๆ แล้วก็พ่นสี พ่นสีอีกรอบหนึ่งหรือเคลือบอีกรอบหนึ่งก็โป๊ขัดโป๊ขัดอย่างเงี้ยแหละครับ เอาให้ใสเป็นแก้วเลย ครับ ขอองค์คเนศคุ้มครองทุกคนนะครับ เดี๋ยวกระบวนการทำพื้นเดี๋ยวครับ อยากบูชาผมจะ ผมจะพ่นแค่สีทอง แต่ถ้าเกิดอยากปิดทองคำแท้ก็คุยกันนะครับ ผมก็ปิดทองคำแท้ให้ได้นะครับ โป๊อีพ็อกซี่แล้วก็โป๊เหล็กนะครับ ตอนนี้ครับ เพื่อเพิ่มความแข็งแกร่งเข้าไป โอเคครับเนี่ยองค์คเนศใบยาวมีเห็นเส้นอยู่เดี๋ยวโป๊ไปเรื่อยโป๊ขัดโป๊ขัดจนเนียนให้หมดนะครับ อยู่องค์ละสามร้อยเก้าเก้าอยากบูชาไฟอยู่ที่ อยู่ที่หมื่นห้านะครับ เพราะมีไฟคุณก็ไปฉีดเครื่องซีมซีเหล็กเครื่องซีมซีปูนเครื่องซีมซีไม้เครื่องซีมซีแก้ว หรือเครื่องซีมซีธรรมดาได้หมดเลยนะครับ อยากบูชาไฟคุยกันนะครับ มีแค่ไฟก็ <laughs> ได้ทุกอย่างจะ ฉีดเป็นร้อยเป็นพันเป็นหมื่นเป็นแสนเป็นล้านได้หมดเลย แต่องค์เดียวนี่สามร้อยเก้าเก้านะครับ แต่ถ้าเกิดสิบสององค์ ต้องสิบสององค์เท่านั้นจะได้ ค่าบูชาแค่ร้อยเก้าเก้านะครับสิบสององค์ แต่ถ้าเกิดสิบสององค์แล้วเลยมาองค์หนึ่งหรือสององค์ องค์ที่เลยมาจะคิดเป็นสามร้อยเก้าเก้านะครับ ถือว่าเป็นกำไรผม นะครับ นะครับ เดี๋ยวขัดเนียนอีกรอบหนึ่งครับ ไปองค์คเนศคุ้มครองทุกคนนะครับ เดี๋ยวองค์คเนศวัยเด็กน้อยครับองค์คเนศเด็กน้อย เทพความสำเร็จ ปางวัยเยาว์ โอเควัยเด็กไงปางวัยเด็กวัยเยาว์ โอมคณปติ เจ้าแห่งหมู่คณะ พระศิวะเทพบอกว่าถ้าเกิดตอนที่ต่อเสียงให้พิฆเนศบอกว่าถ้าเกิดไม่ บูชาพิธีกรรมใด พิธีกรรมใดไม่บูชาพระพิฆเนศก่อนพิธีกรรมนั้นถือว่าไม่สำเร็จ ให้เพราะพิฆเนศให้นามว่าคณปติ คณปติคือเจ้าแห่งหมู่คณะเป็น เจ้าแห่งเทพทั้งปวง เป็นเจ้าแห่งภูตผีปีศาจทั้งปวง คณะ โอมคณปติ นะครับ ไปแล้วเดี๋ยวขัดต่อครับ <laughs> รองพื้นจะได้เสร็จวันนี้ ขอองค์คเนศคุ้มครองทุกคนนะครับ อยู่สวนหาข้าวเหนียวก็ของไปกินข้าวนะครับที่บ้าน เจ้าของร้านกัน ไปแล้ว ขอให้พี่เนตคุ้มครองทุกคนครับ ผม ครับ สนใจติดต่อมันนะครับโป๊ขัด